สามเรื่องครับของกองทุนรวมตราสารทุน ที่ทุกคนต้องรู้ครับ จากที่เราทำคลิปมานะครับจะสามสิบคลิปแล้วนะครับทุกคนคือแบบ มันไวมากนะครับแต่ต้องห้าสิบคลิปในปีนี้นะฮะก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอเริ่มตอนนี้เลยนะครับผมก็จริงๆถึงคลิปนี้ครับมันเหมือนเป็นคลิปคลายแม็กเลยนะครับทุกคนที่แบบว่า อาจจะเป็นกองประเภทที่หลายๆคนน่ะ รู้จักกันอย่างกว้างขวางแล้วกันครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับคือเป็นประเภทของกองทุนครับที่มี เรื่องของผลตอบแทนค่อนข้างจะมากที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดเทียบกับกองในประเภทที่ผ่านมาที่ผมเคยได้เล่าไปแล้วนะฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมารู้จักกันก่อนครับว่ากองทุนรวมตราสารทุนหรือกองทุนรวมหุ้นเนี่ยคืออะไรนะครับจากอันเดิมนะครับอ่าเราต้องพูดอ้างอิงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับจะได้แบบว่าช่วยกันติดตามนิดนึงนะฮะก็ จะเป็นคลิปที่บ่งบอกถึงกองทุนรวมตราสารหนี้ครับซึ่งผมเนี่ยให้ความหมายในตราสารหนี้ว่าเราในฐานะผู้ซื้อเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าหนี้นะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ขายตราสารนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกหนี้ให้ตังเอาเงินจากทางเราเนี่ยครับลงไปลงทุนกับทางพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าในภาพของตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนเนี่ยครับร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของนั้นสมมุติว่าบริษัท A นะครับจัดตั้งแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์นั่นเท่ากับว่าสมมุติว่าผมเนี่ยซื้อในส่วนของหุ้นของ A ไว้ เท่ากับว่าถ้าปีไหน A ได้กำไรเราก็ได้กำไรไปด้วยนะครับแต่ถ้าปีไหน A ขาดทุนเราก็จะขาดทุนไปด้วยคำง่ายๆที่ผมจะนิยมบอกกับทุกคนที่ผมรู้จักครับเหมือนอารมณ์เป็น เหมือนเจ้าของร่วม ว่าแบบได้ก็ได้นะเสียก็เสียนะ ประมาณนี้ครับเรื่องของความหมายแล้วจริงๆที่ต้องรู้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความหมายนะครับผมจะบอกว่าในกองทุนรวมหุ้นเนี่ยครับจะมีอัตราส่วนในส่วนของตัว หุ้นต่างๆเนี่ยรวมกันนะครับเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตของกองทุนรวมนั้นทั้งหมดก็อันนี้ก็เลยเป็นเรียกได้ว่าเป็นโอกาสแล้วกันครับที่จะเพิ่มในส่วนของผลตอบแทนของทุกๆคนอีกหนึ่งช่องทางฮะเรื่องที่สองครับ คือนอกจากที่เราจะรู้ความหมายแล้วนะครับเราต้องมารู้จักประเภทเบื้องต้นครับว่ากองทุนรวมตราสารทุนเนี่ยมีหลักๆเนี่ยผมแบ่งแบบง่ายๆนะครับจริงๆมันมีหนึ่งร้อยแปดประเภทบ้างนะฮะแบ่งง่ายๆเป็นสองอย่างก่อนครับทุกคนที่จะดูในตอนนี้นะครับก็คือว่าประเภทที่หนึ่งครับจะเป็นในส่วนของ passive fund นะครับเป็นกองประเภทที่ทำในส่วนของเลาะตามดัชนีนั้นๆไปเลยอย่างสมมุติว่าในกองไทยนะครับเราจะเป็นเซ็ตใช่ไหมครับอาจจะมีกองเซ็ตห้าสิบกองเซ็ตร้อยก็เป็นกองที่ทำตามเลียนแบบดัชนีนั้นไปเลยอันนี้เขาเรียกว่า passive fund ครับแต่ถ้าสมมุติว่าในประเภทที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของ active fund ครับหมายถึงว่าเป็นกองทุนรวมที่พยายามทำผลตอบแทนครับให้ได้มากกว่าดัชนีนั้นเดี๋ยวตัวอย่างของกองครับเดี๋ยวผมจะชวน เพื่อนๆดูในช่วงถัดไปนะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยอันนี้คือสองอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับ ซึ่งในส่วนของ กองทุนรวมหุ้นในกรณีต่างประเทศนะครับ ที่ผมจะย้ำอีกนิดนึง ซึ่งเราจะรู้จักในส่วนของ Feeder Fund นะครับ คือหมายถึงว่าเป็นกองทุนครับที่ตั้งมาเพื่อเอาเงินในลงทุนเนี่ยครับไปลงทุนกับกองในต่างประเทศเลย เราเรียกว่า Mother Fund นะครับ ก็อันเนี้ยจะเป็นศัพท์ที่สองคำที่ถ้าเกิดใครที่ลงกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศนะครับ ต้องรู้จักกันสักนิดนึงครับ แล้วก็เรื่องที่สามครับ นอกจากความหมายประเภทครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับในเรื่องนี้คือเรื่องของการดู กองทุนรวมหุ้นแบบง่ายๆครับ ผมเลยชวนทุกคนนะครับ พาไปกดแบบพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่อยากจะดูวิธีการดูเบื้องต้นที่ผมใช้เนี่ยก็ดูตามนี้ก็ได้เลยนะครับ หน้าจอมาฮะ ก็เบื้องต้นนะครับ พิมพ์ Google ครับ แล้วพิมพ์ว่า Finnomena เว้นวรรคเปรียบเทียบกองทุนนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของหน้า อ่าน่าจะเป็นอันแรกนะครับขึ้นมา แล้วก็พอกดปุ๊บ ก็ไปดูว่าในส่วนของลิงก์นั้นนะจะมีใน ช่องของประเภทอยู่ครับ ก็จะมีประเภทตลาดเงิน ตราสารหนี้ ตราสารทุน ก็คลิกในตราสารทุนครับ ก็จะมีประเภทของหุ้นแต่ละประเภทอีกครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นในไทย เป็นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ หรือว่าถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็มีจีนอเมริกา ยุโรปทั่วโลกนะครับ คือมันเยอะมากครับทุกคน น่าจะประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ประเภทได้ครับ แต่ว่าจริงๆที่ผมจะบอกเนี่ยหมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะชวนหนึ่งประเภทของกองทุนรวมหุ้นครับ เป็นกองทุนรวม ทั่วโลกนะฮะ วิธีการเราก็คลิก กองทุนรวมกลุ่มหุ้นทั่วโลกเสร็จใช่ไหมครับ ก็จะเรียงตาม performance ในส่วนของผลตอบแทนนะครับที่หนึ่งปี สมมุติว่าอันเนี้ยผมกดอันแรกมาก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างให้เห็นตัวหนึ่งก็คือ วัน จี คอม เราก็จะไปดูข้างในเลยครับว่า วัน จี คอม เนี่ยมีอะไรบ้าง ทำอะไรประมาณไหน ซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดการใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดการดูแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นเกี่ยวเนื่องกันกับกองทุนรวมหุ้นก็เน้นของทางนี้ก่อนเนาะ พอเสร็จปุ๊บอะครับ พอเรารู้แล้วเนี่ยอ่ะ เบื้องต้นครับ คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะการเปรียบเทียบอ่ะผมจะทำเหมือนกับเปรียบเทียบในหลายๆประเภทที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะสรุปเป็นพื้นฐานการดูเบื้องต้นแล้วกันครับว่า อันเนี้ยดูยังไงนะครับ คือผมเอามาสักเจ็ดกองครับที่มีผลตอบแทนเนี่ยสูงสุดที่หนึ่งปีแรกจากการเรียงในครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะปรับเปลี่ยนไปละ ก็พอเห็นปุ๊บครับ เราก็จะรู้ว่าเอาข้อมูลทุกอย่างครับใส่จากที่ดูก่อนหน้านี้นะครับ มาใส่ตารางตามแบบฟอร์มนี้ โดย พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมจะชวนคิดนี้ครับว่าจริงๆเนี่ย เราจะรู้ว่าอ่ะกองนั้นเนี่ยของธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ไหนนะครับ กองนั้นมีขนาดกองทุนเท่าไหร่ อย่างที่สองนะครับกองนั้นไปลงที่ไหนบ้างครับซึ่งบางกองเนี่ยอาจจะเป็นกอง Mother Fund นะครับของต่างประเทศที่เราอาจจะต้องไปดูไส้ในอีกทีหนึ่งนะฮะอย่างที่สามนะครับคือเรื่องของผลตอบแทนครับว่าวันนี้กองนั้นนะผลตอบแทนเนี่ยสม่ำเสมอไหมซึ่งจริงๆที่ผมดูเนี่ยปัจจัยประมาณประมาณถึง สามสี่ อย่างนี้แหละครับซึ่งอันนี้ครับก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเรามีผลตอบแทนสม่ำเสมอเรา happy ไหมแล้วไปดูค่าธรรมเนียม แล้วกองนั้นมันไปไหนบ้างเรารู้จักไหมไปได้แค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่ ทัศนคติของแต่ละคนเลยแล้วกันครับว่ามองอนาคตไว้ยังไงตารางนี้ครับก็เป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่หยิบมาให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่า ภาพของการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นทั่วโลกเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้ามีคำถามนะครับสอบถาม หรือสงสัยเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาได้ทางเพจทางนี้พระจันทร์มันนี่นะครับนะครับพูดกันมาจะสามสิบคลิปแล้วนะครับหรือทางซ้ายครับเป็นทางของ YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็คิดว่าหวังในคลิปนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยยังไงโชคดีและสวัสดีครับ